สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะพามาดูการสร้างประโยคคำถามนะคะ การสร้างประโยคคำถามโดยปกติเนี่ยครูจะมีประโยคบอกเล่ามาให้ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะสร้างเป็นคำถาม ถ้าเป็นตัวนี้นะคะมันจะอยู่ในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่ 4 นะคะคำถามมันจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า yes no question นะคะyes no question ซึ่งนักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า yes no question เนี่ยคือคำถามที่ต้องการคำตอบเพียงแค่ yes หรือ no นะคะซึ่งจะขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยนะคะ ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย อันได้แก่อะไรบ้างคะกริยาช่วย is am are is am are was were do does did have has had อะไรพวกนี้นะคะ will would can could may might must นะอันนี้คือกริยาช่วย อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองเขาเรียกว่า WH question WH question ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH มีอะไรบ้าง what แปลว่าอะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน why ทำไม who ใคร แล้วก็พ่วงมาอีกอันหนึ่งคือ how how แปลว่าอย่างไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูนะคะ ทั้งสองแบบเลยอ่ะดูตัวอย่างจากหนังสือเลยแล้วกันนะคะ ในหนังสือเนี่ยนะคะเขาจะให้นักเรียนสร้างแค่ประโยค WH question แต่ว่าในแต่ละข้อเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูถึงประโยคที่มันเป็น yes no question ไปด้วย นักเรียนลองดูตัวอย่างในข้อแรกนะคะในข้อแรกเนี่ยดูตามนะคะ I have English classes three times a week นะ I have English classes three times a week อันนี้เขาบังคับให้นักเรียนต้องใช้ how often เป็น WH question ทีนี้เราต้องมาถามก่อนว่า how often แปลว่าอะไรก็คือแปลว่าบ่อยแค่ไหนจากนั้นนักเรียนลองตอบครูสิว่าในประโยค I have English classes three times a week เนี่ยตรงไหนนะตรงไหนเป็นคำตอบของ how often แน่นอนค่ะ มันก็คือ three times a week นี่คือคำตอบของมัน เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะ ให้นักเรียนขึ้นต้นเลย ขึ้นต้นด้วยคำถาม WH question ที่เขาให้มาก็คือ how often how often ทีนี้ในเนี้ยมีประโยคนี้มี is am are ไหม ไม่มีนะไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า ประธานเป็นใคร แน่นอนว่าประธานเป็น I ถูกไหมคะ ถ้าประธานเป็น I คำตอบคือ I คำถามต้องเป็น you เขาบอกว่าถาม you ตอบ I คำตอบเป็น I เพราะฉะนั้นคำถามก็ต้องเป็น you I you we they ใช้กับ do นะคือถ้านักเรียนจะย้อนทวนในการสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ถ้าประธานเป็น I you we they นะคะ เราจะใช้ do not เข้ามาช่วย แต่ถ้าประธานเป็น he she it เราจะใช้ does not เข้ามาช่วย อันเนี้ยก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะลูก เมื่อประธานเป็น you นะคะ เป็น you นักเรียนบอกว่าครูขานั่นประธานเป็น I นะคะ แต่อย่างที่ครูบอกว่าอันนี้มันคือคำตอบนะคะคำตอบเป็น I คำถามจะเป็น you เมื่อประธานเป็น you กริยาช่วยที่จะเข้ามาช่วยก็คือคำว่า do นะก็จะเป็น how often do นะต่อจากนั้นประธานก็ you กริยา have นะคะแล้วก็ English class English classes ครูถามว่านักเรียนจะเอาคำว่า three times a week เข้ามาไหมคะ ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นคำตอบของ how often เราเอา how often มาแล้วนะคะเราเอา how often มาแล้ว ทีนี้ครูถามว่าถ้านักเรียนอยากจะสร้างคำถามนะคะของประโยคเนี้ยของประโยค I have English classes three times a week เป็นแบบ yes no question นักเรียนจะทำยังไงนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ประธานอ่ะไปดูในประโยคนั้นว่ามี is am are ไหม ไม่มี ถ้าไม่มีทำยังไงคะ ไปดูว่าประธานเป็นอะไร I you we they he she it นะคะ อันนี้ถาม you ตอบ I เพราะฉะนั้นประธานของคำถามก็ต้องเป็น you นะคะเมื่อมันเป็น you I you we they ใช้ do เข้ามาช่วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ใส่ do นะคะ do อ่ะมาดูตรงนี้เลยนะดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น do จาก I ก็จะเป็น you นะคะ Do you have English classes three times a week แล้วก็ใส่ question mark ให้มันนะคะทีนี้เราลองมาดูในข้อ 2 เราลองมาดูในข้อ 2 I normal have เดี๋ยวครูจะมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ มันจะได้ดูง่ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง I normally have dinner around 8 o'clock อ่ะ อันนี้นะคะ I normally have dinner around 8 o'clock ตัวเนี้ยคือประโยคบอกเล่างั้นเดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำประโยคคำถามที่เป็น yes no question ก่อน ครูถามว่าประโยคนี้นะคะ มันมี is am are ไหมอ่ะ I normally have dinner ไม่มี is am are เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าประธานคืออะไร ประธานเป็น I นะคะ ประธานเป็น I ซึ่งเมื่อเป็นคำถามเนี่ย มันประธานก็จะกลายเป็น you นะคะ ก็คือถาม you ตอบ I นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อประธานเป็นคำถามเป็น you เราก็ใช้ do เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น do จาก I ก็จะเป็น you ที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ Do you normally have dinner around 8 o'clock แล้วก็ใส่ question mark ให้มัน อ่ะ ทีนี้ถ้ามันเป็น WH question เราลองมาดูค่ะ เขาให้คำว่า what time มา what time แปลว่า เวลาเท่าไหร่ เออเวลาอะไร เวลาเท่าไหร่ คำตอบของ what time ก็คืออะไรลูก around 8 o'clock เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่ what time เข้ามาเลย what time เมื่อกี้เราเอาอะไรเข้ามาช่วยนะ do ถูกไหมอ่ะ do you do you แล้วก็เขาให้เราใช้ usually นะคะเนี่ยตัวนี้เขาบังคับให้เราใช้ usually แล้วก็ usually ก็ได้นะคะ ปกติมันเป็น normally ไงลูก ปกติ normally แต่เขาบอกเออ เปลี่ยนจาก normally เป็น usually แล้วกันนะ อะไรเงี้ย เออ เป็น do you usually ต่อมา have dinner ถามว่าเอา around 8 o'clock เข้ามาอีกไหมคะ เอามาไหม มันเป็นคำตอบอะเออ ไม่ต้องเอามานะคะ เพราะว่าเราถามว่า what time แล้วนะคะก็เป็นว่าจบ โอเคไหมเอาอีกสักข้อหนึ่งเอาอีกสักข้อหนึ่ง เอาข้อ 5แล้วกันเนาะ ข้อ 5อ่ะนักเรียนดูตามนะคะ ข้อ 5 My classes begin at 8 o'clock in the morning เขาถามว่า อ่ะยังไม่ต้องเอา WH question แล้วกัน My classes begin at 8 o'clock in the morning ถามว่าประโยคนี้มี is am are ไหมคะ อ่ะเราจะทำแบบ yes no question ก่อน มี is am are ไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ประธาน ประธานคือ my classes นะคะ classes มีหลายคลาส ถ้าเราจะแทน classes ด้วย I you they he she it เราก็จะแทนว่า they นะคะคือพวกมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น they เราก็จะใช้ do เข้ามาช่วย do เป็น do my classes begin at 8 o'clock in the morning แล้วก็ใส่ question mark นี่คือ yes no question นะว่า คลาสของฉันเนี่ยเริ่มต้นที่ 8 นาฬิกาในตอนเช้าใช่ไหมนะ do เนี่ยใส่ do ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็น WH question เขาให้ใช้ when ใช่ไหม When ก็คือเมื่อไหร่คำตอบของ when คืออะไรคะลูก At 8 o'clock in the morning เนี่ย at 8 o'clock in the morning เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นคำตอบเราก็จะไม่เอามานะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วย when เลยไหนล่ะ when เมื่อกี้ใช้อะไรช่วยนะ classes ประธานเป็น they เนาะก็จะเป็น when do my classes ต่อจากนั้นเป็นอะไรลูก เป็นอะไรกริยาคือ begin โอเค begin question mark คำตอบก็ไม่ต้องเอามา นี่คือ WH question นักเรียนสามารถแยกนะคะ yes no question กับ WH question ได้แล้วเนาะนะคะในเนี่ยเดี๋ยวในข้อ B ในข้อเขาเรียกอะไร ข้อ B ของหน้า 4 นะคะจะเป็นงานของอาทิตย์นี้นะข้อ B หน้า 4 จะเป็นงานของอาทิตย์นี้แต่ก็ให้นักเรียนลองทำดูแล้วกันสัก 5 ข้อนะคะเลือกมาสัก 5 ข้อ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามครูนะคะ